ก็เดี๋ยวมาดูเครื่อง 6BF นะครับ 175 ปั๊มลมนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ มีลูกค้ามาดู ราคามิตรภาพครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้ผมให้ราคามิตรภาพไปแล้วครับ ดูครับกำลังเดินระบบเข้า เสียงจะเป็นยังไงครับ มาดูไปเรื่อยๆครับ ช่างทอนไล่ระบบน้ำมันแล้วครับ 6BF นะครับ ปั๊มลมตัวนี้ ไล่ระบบน้ำมัน ช่างทอนช่างบังไล่ระบบน้ำมันเข้าระบบแบตเตอรี่ครับ เนี่ยครับ ช่างไทยครับกรอกน้ำลงไปแล้ว ปุ๊บก่อนสตาร์ทต้องกรอกน้ำไปหน่อย ดูครับ เริ่มจะ ได้ลองติดแล้วครับ เครื่องบอไอ้นี่ตัวแน่นตัว โอเค โยนจักหน่อยละเวลาเร่งมันจะได้หึ่มหึ่ม
น้ำออกแล้วน้ำออกแล้ว
น้ำออกแล้ว
เป็นไงเนาะ
<laughs> น้ำไม่ไหวแล้วออกแล้ว 6BF ปั๊มลมครับ สวยครับตัวนี้
ร้านเนี่ยแต่
อ๋อพี่หลานหน่อยเนี่ยรถบอเสียงผู้ใด
หยอกกันบ่
ร้านมัน
เอาให้แห้งเนี่ย
แปมบ่ไปบ่ บ่ไปสารคามบ่
น้ำออกแล้ว
บ่ไป
คือคน ยังวะมือไปพัดเด้อ โอ้อยู่แล้วเขาตีกัน
อัดไปเข้าไปครับ 6BF ครับระบบน้ำมันมาแล้ว เดี๋ยวลองดู ไม่ได้สตาร์ทน่าจะหลายเดือนแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวดูว่าครั้งเดียวจะติดไหม ดูครับ เนี่ยครับลูกค้าครับกำลังรอฟัง เราจะติดไหมภายในหนึ่งครั้ง นำได้นำเลยนะ เอายัง
เดี๋ยวถอดกัน
ให้ละในรถ
เออพ่อมันบ่ไหลออก
ละพ่อนบ่ไหลออก
เอาหมอรับแขก
เอาครับ ว้ยมันจิติดเลยเด้นั่น
เอาจับใส่ระวังใบพัดระวังใบพัดจะอยู่ทั้งพุ่นลูกคาง
เอา เริ่ม การติดแล้วครับ ควันดำดีครับ ครั้งเดียวติดเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวดับแล้วสตาร์ทไหมอีกครั้งหนึ่ง ดับแล้วสตาร์ทไหม เดี๋ยวดูครั้งที่สองนะครับจะได้เดินยาวหน่อย เอาอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับตั้งถึงเลย
เนี่ยครับครั้งแรกติดไปแล้วเดี๋ยวดูครั้งที่สองครับจะกระหึ่มแค่ไหน สตาร์ทเลยท่อน เนี่ยง่ายครับ 6BF นะครับตัวนี้ ขนาดจอดทิ้งไว้หลายเดือนครับ ไม่ได้สตาร์ทหลายเดือนครั้งเดียวติดเลยครับ ง่ายครับ ครั้งเดียวติดเลยนะครับ 6BF ครับ ระบบกระหึ่มครับนิ่งๆนะท่าน เสียงปั๊มสุดยอดครับ นี่ครับเดินหอบก็เยี่ยมครับเดินหอบครับ เดินหอบเยี่ยมด้วย เนี่ยครับ เดินหอบนะครับ โอ้มีเลยเหรอครับ
พอแล้ว เหลือธรรมดาเฮ็ดเท่านี้ครับเครื่องไอ
ตัวนี้ถือว่าดีครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะได้ปิดการขายไหมมีอะไรติดต่อมาหาผมนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับเนี่ย
ของโอ้เนาะ
วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์นะครับ น่าจะได้ปิดการขายนะครับเครื่อง 6BF ฝาดำนะครับปั๊มลมนะครับตัวนี้เกียร์จะเอาไปใส่รถนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ของถูก สำหรับลูกค้าที่กด แชร์ให้ผมเดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับขอบคุณครับ